ต้นระดับนี้มันก็สิประมาณบ่เกินสอง
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้มาทำคลิปในยามบ่ายนิดนึงนะคะ เราอยากจะดูว่าเอ๊ะในช่วงบ่ายๆนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้เอาวันนี้เราเริ่มต้นที่ฟลอริดาสิบหน่อก็แล้วกัน หลายคนบอกว่าอ้าวจริงเหรอสิบหน่อเลยเหรอ จริงนะคะฟลอริดาสิบหน่อนะคะ ทักทายกันสวัสดีทุกคนนะคะที่ติดตามในช่องของ ไปกับโก้กล้วยแดงอินโดนะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ เราก็มาคุยในเรื่องราวกล้วยกล้วยนะคะ เจ้าฟลอริดานี้ เป็น อีกหนึ่งกล้วยที่มีในสวนเหมือนกัน นะคะ ตัวเก่าไป ตัวใหม่ก็มานะคะ วันนี้ก็ต้อนรับอีกหนึ่งสมาชิกนะคะ กล้วยฟลอริดาสิบหน่อ ต้นใหญ่มาก ตัดแล้วก็หน่อก็ขึ้นเลยนะคะ เป็นธรรมชาติของกล้วยอยู่แล้วค่ะนะคะ แต่ว่าหลายคนก็ไม่กล้าที่จะตัดนะคะ อันนี้อันนี้เฉพาะด้านนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ค่อนข้างจะมีหน่อเล็กหน่อใหญ่นะคะ สวยงามทีเดียวนะคะ เรายกมา แบบนี้เลยนะคะ ฟลอริดา ใบสวยนะคะ ใบสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะ นี่คือนี่ในลักษณะต้นนะคะ ขึ้นกันแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นกันแบบนี้เลยนะคะ ก็บอกว่าสิบหน่อนะคะ ได้ห้าแล้วนะคะ อ่าฟากนี้เป็นอย่างไรบ้าง อ่า ด้านโน้นห้านะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ สิบจริงๆด้วยค่ะทุกคน นะคะ ก็ถือว่า อ่ามีพอแบ่งปันนะคะ มีพอแบ่งปันสำหรับกล้วยฟลอริดา สิบหน่อนะคะ ก็ลองดู ใครที่สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ไม่รู้ว่าเท่าแก่ใหญ่จะแยกหน่อตอนไหนนะคะ แต่ว่าสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ หลังจากที่ เราได้เห็นหน่อฟลอริดาสิบหน่อแล้วนะคะ วันนี้อีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนมาให้ได้เห็นก็คือ ห้องอบ <laughs> ประยุกต์นะคะ ถือว่าเป็นห้องอบ กล้วยนะคะ ช่วงที่เรา ปฐมพยาบาลอะไรนะหน่อเล็กๆนะคะ ปฐมพยาบาล <laughs> ก็ว่าได้นะคะ ปฐมพยาบาลก็ได้ อนุบาลก็ได้นะคะ เราจะอบไว้สิบวัน เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูข้างในนะว่าเป็นอย่างไร และที่สำคัญก็คือความสำเร็จก็คือเราประกอบเสร็จแล้วนะคะ ดังนั้นหมดความกังวลได้ เดี๋ยวไปดูว่าข้างในมีไหม แป๊บหนึ่งนะคะ ร้อนมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็สังเกตเห็นว่า เฮ้ย มีอะไรด่างๆด้วยอ่ะ นะคะ อันนี้ก็คือโรงอบนะคะ อบมากเลย นะคะ อนุบาลของเรา ตอนนี้เหงื่อออกเลยล่ะค่ะ อบเพื่อที่ให้ขึ้นราก สิบห้า วันนะคะ โห นอกจากเราจะได้ คือมันมั่นใจมากกว่านะคะ เพราะว่ามีเรือนอบเนี่ย หนึ่งเลยทำให้รากติด แล้วก็ใบไม่ช้ำนะคะ อยู่ในตรงนี้ นะคะ ก็โอเค อีกหนึ่งที่เรานำเสนอนะคะ กล้วยป่าลายหินอ่อนนะคะ ก็มาแล้ว หลายคนถามเข้ามาอยากเห็นอยากดู ว่าเป็นอย่างไรแบบนี้ล่ะค่ะทุกคน ครั้งแรกเหมือนกันที่เพิ่งได้เห็นนะคะ กล้วยป่าลายหินอ่อนมา ใครยังไม่เคยเห็นมาเห็นพร้อมกันเลยนะคะ ใบเขายังเล็กอยู่ต้นยังเล็กแต่สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ มากๆเลยนะคะ ดูอีกใบหนึ่งก็แล้วกัน กล้วยป่าลายหินอ่อนนะคะ ใครที่อาจจะไม่รู้ว่ามันอยู่ในกระแสไหมตอนปกติเรามีแต่ กล้วยแดงอินโดนะคะ แล้วก็ฟลอริดาที่เรา นำมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็จะมีเรื่องของกล้วยป่าลายหินอ่อน อีกหนึ่งตัวขึ้นมาเหมือนกันนะคะ มีทั้งหมดห้าใบค่ะ แต่ก็คือมาแล้วก็สะดุดตาเหมือนกัน นะคะ เคยเห็นแต่เขา พูดกันในเพจนะคะ ใน ไลน์ ใน YouTube นะคะ วันนี้ เราได้เห็นละ กล้วยป่าลายหินอ่อนนะคะ ลายด้านบนค่อนข้างที่จะชัดนะคะ โอ้ ตอนนี้รู้สึกว่าอบแล้วก็ร้อนมากๆ เหงื่อเต็มเลยค่ะ นะคะ โอเคนะคะ เราให้ได้เห็นทั้งโรงเรือนที่อบนะคะสำหรับห้องอบนะคะ อันนี้เราอบฟลอริดาสามต้นนะคะ เพราะว่าเป็นต้นที่เรา เพิ่งได้มา แล้วก็จะมีกล้วยแดงอินโด แล้วก็กล้วยป่าลายหินอ่อนนะคะ สวยงามมาก อันนี้เป็นโรงเรือนอบนะจ๊ะ โอ้ เดี๋ยวรูดซิปนิดนึง โอ้อบมากๆเลยนะคะ ให้ได้เห็นหนึ่ง นะคะ ตู้อบของเรา <laughs> นี่นะคะ หาซื้อได้ตาม เขาเรียกว่าตามอะไรนะ ตามเขาเรียกว่าโฮมโปรอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ก็เข้าไปดูก็แล้วกันถ้าใครต้องปลูกเยอะๆ ดังนั้นเราการันตีได้เลยนะคะ ในการอบเพื่อที่จะให้รากเขาเดินดีนะคะ สำหรับต้นอื่นๆล่ะนะคะ วันนี้ฝนนะคะมาแรงมากๆ ต้นอื่นๆก็ยังอยู่ในสภาพคงอยู่นะคะ ความสวยในแต่ละวัน ก็แปลกหูแปลกตาไปเหมือนกันนะคะ พอที่จะให้ได้เห็นอยู่นะคะ ในกระแสก็เข้ามาถามนะคะ ในช่อง YouTube เหมือนกันว่า เอ๊ะ ลายด่างเทียมด่างแท้เป็นอย่างไรนะคะ ตัวที่แท้นะคะ ใน ในของเราก็ ก็แท้นั่นแหละค่ะ กล้วยแดงอินโดนะคะ ก็เอามาให้ได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็เฉิดฉายสวยนะคะได้เห็นการเจริญเติบโตนะคะอ้วนขึ้นเรื่อยๆอันนี้ดูถ้าเรา การ จะเริ่มแตกหน่อเนี่ยเราอยากจะให้ดูตรงที่ว่า บางทีเราฝังลึกเกินไปมันก็ไม่แตกหน่อนะคะอันนี้ก็ถือว่าสวยอยู่สวยอยู่ ตัวที่ลายไม่เหมือนใครก็คงจะเป็นตัวนี้ละค่ะเป็นที่จับตาดู ของทุกคนในสวนนะคะก็พอให้ได้เห็นความงามของน้องอยู่ใครที่ชอบในสไตล์ลายแบบนี้ ก็ได้นะคะทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูอีกลายหนึ่งก็แล้วกัน ที่ก่อนหน้านี้เราทำ YouTube แล้วก็มันก็ ลายในสไตล์แบบนี้นะคะอยู่ไหนล่ะเอาหายไปแล้วน่าจะขายแล้วมั้งโอเคโอเคเดี๋ยวให้ดูต้นนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้ดูต้นนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ลายสวยงามมากๆเลยนะคะก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ธรรมชาติได้มอบให้กับเรานะคะ อีกหนึ่งนะคะที่เราอยากให้ดูก็คือต้นใหญ่มากๆเลยต้นนี้ แล้วก็ทรงสวยมากๆเลยตอนนี้ เติบใหญ่เติบโตแล้วนะคะ เจ้าของอยู่ทางเหนือนะคะให้ได้รับชมกัน สวยงามมากๆเลยใบที่ออกมาใหม่ก็ รับแดด ที่ที่ร้อยนะคะสวยงาม นะคะวันนี้เรามาตามให้ได้เห็นกันแค่นี้ก่อนนะคะในคลิปหน้าจะมีอะไรเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับกล้วยแดงอินโดแล้วก็กล้วยด่างต่างๆนะคะวันนี้พามาดูโรงเรือนพามาดูฟลอริดาสิบหน่อ นะคะก่อนหน้านี้เราเคยให้พาท่านให้ให้เห็นเก้าหน่อแล้วก็เล็กๆแต่ตอนนี้ใหญ่ไม่ใช่ว่าต้นเราต้นที่เราขายหรอก เวียนกันไปเวียนกันมานะคะความชอบในแต่ละคนก็ ก็วินาทีนั้นจังหวะนั้นก็มีความต่างกันนะคะ ทีนี้ อันนั้นเขาเรียกว่าน้ำสังเคราะห์แสงใช่ไหม อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะซัด อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ต้องมีด้วยนะคะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆว่าเราเตรียมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะถ้าใครสนใจก็แวะมาดูได้แล้วก็ยิ่งตากแดดมันก็เหมือนกันค่ะจุลินทรีย์ตัวนี้ก็จะสีแดงนะคะเป็นจุลินทรีย์ที่ต้องตากแดดแล้วก็ เพื่อที่จะทำปฏิกิริยากับแบคทีเรีย ที่อยู่ ข้างใน ข้างในเจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะคะก็จะสีแดงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็เริ่มเริ่มแล้วนะคะก็ใช้ในการปลูกเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะให้ หนึ่งแหละแตกใบสองแหละเร่งหน่อนะคะแล้วก็เติบโตได้สม่ำเสมอนะคะ อีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะก็เป็นกล้วยนะคะกล้วยน้ำว้าแล้วก็เป็นพื้นที่ในการเตรียม เดี๋ยวไม่รู้ว่าต้นไหนจะลงด้านนี้ได้บ้างนะคะถ้ามันไม่มีราคา แพงเกินไปก็อาจจะย้ายมาลงที่นี่อยู่แต่ต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เราเตรียมปุ๋ยเดี๋ยวไปถามพี่พี่เลาะหน่อยว่ามีปุ๋ยอะไรบ้าง นะคะดินแดงสวยนะคะพื้นที่ตรงนี้ เป็นป่าเขาเรียกว่าป่ากล้วยนะคะมีอย่างแน่พี่เลาะนี่
โอ้ทุกอย่างเลยหลายอย่างเลย
ปุ๋ย หนึ่งไส้เดือน
ไส้เดือนแกบ
แกลบ
แล้วก็ ขี้กล้วย
อ่าขี้มูลสัตว์ต่างๆขี้วัวขี้ควายนะคะได้หมดเลย
แล้วก็
อ่า
อย่างอีกหลายอย่างแห้ง
จุลินทรีย์ด้วยเนาะ
แม่น
ทั้งปุ๋ยด้วยนะคะอันนี้เราจะทำให้เป็นดินปลูกนะคะแล้วก็สภาพแวดล้อมก็อยู่ในป่ากล้วยแต่ก่อนเป็นสวนทุเรียน เสียใจไหมเอาทุเรียนออกแล้วปลูกกล้วยนะคะ นะคะก็ มีโรงเรือนมีอะไรนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะฝนตกอยู่ตลอดเวลาก็ดูแลกันด้วยนะคะที่นี่ฝนตก นะคะดูสิคะกล้วยน้ำว้าที่สวนเราสวยไหม <laughs> เราปลูกกล้วยน้ำว้าได้สวยกล้วยแดงอินโดก็ต้องปลูกสวยเหมือนกัน นะคะถ้ามันแดงเต็มป่านี่คงจะแบบ เก๋ไก๋น่าดูเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะกับ อินกิเดียนนะคะเรียกได้ว่าส่วนประกอบต่างๆอยู่กองนั้นจะเป็นดินแดงด้วยนะคะกองฝั่งโน้นจะเป็นดินภูเขาไฟ นะคะก็ทำการผสม มีพี่เลาะนะคะมาช่วย ในการผสมในครั้งนี้นะคะเราได้พาดูพื้นที่ไม่ไม่ใหญ่นะคะที่มาของแมวดิ้นตายฟาร์มก็คือพื้นที่ที่มีกำแพง ล้อมรอบนะคะไม่ถึงสองงานนะคะแต่เราก็ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่แล้วก็ต้องดูแลทุกเราก็ต้องใช้ทุกมุม ในตรงนี้ให้มันเป็นมุมที่ ที่เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะแล้วก็พยายามเลียนแบบกล้วยจากส่วนนี้ว่าธรรมชาติของกล้วยตรงนี้มันขึ้นอย่างไรเราก็ทำกล้วยแดงอินโดของเราให้มันขึ้นตามนั้นเลยค่ะวันนี้ทุกคนลาไปก่อนนะคะอาจจะแปลกใจที่เราพาปิดกล้องด้วยกล้วยน้ำว้านะคะ โอเคเดี๋ยวไปเห็นธรรมชาติของกล้วยอีกต้นหนึ่งก่อนก่อนที่เราจะปิด คือเราพยายามเลียนแบบกล้วยน้ำว้านะคะ คือเวลาเราตัดเราตัดออกเขาก็จะขึ้นต้นลูกเห็นไหมคะ อ่ะอาจจะไม่ขึ้นต้นแม่แต่ว่าจะขึ้นต้นลูกนะคะก็ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งการเรียนรู้ที่เรา ดูจากโบราณด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะที่เรา ที่เราเอามาปลูกนะคะ ชายคนนี้ทิ้งคอนโดหรูมาอยู่ บ้านสวนนะคะ